หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ พบกับผมนายฮอลิเดย์กับรายการ Holiday เอ้ย Holiday Checker TV นะครับ <laughs> อยู่กับคุณโอมนะฮะวันนี้
มีเอ้ยด้วย นะฮะก็อยู่กับรายการ Screaming Gamer TV เหมือนเดิมนะฮะ
วันนี้สองรายการนะครับ
วงเล็บ2 เหมือนเดิมเนี่ยนะ
อันนี้เรามาอยู่ในmap อะไรครับ
แมปอะไรวะ
ไม่ออก
Herobrine Return นะฮะ ไหนบอกจะใส่หูฟังไว้
อ๋อ
ใส่หูฟังก่อนไปใส่หูฟังก่อนเถอะ
เออกูลืมเลย แป๊บเดียว เอ้ยแป๊บหนึ่งนะฮะ ใส่หูฟังเสียงไม่สะท้อน
ทำอะไรรอในคลิปนะ ก็ต้องขอบอกว่าเราเหนื่อยกับชีวิตโปเกมอนแป๊บหนึ่งนะ <laughs> มาถ่ายอะไรเล่นนิดหน่อยนะฮะก็ไม่ได้เล่นกับพิกมอนนานละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวว่างๆจะไปเล่นมั่งนะฮะก็ เหนื่อย ตอนนี้เตรียมตัวเรียนซัมเมอร์เนี่ยแม่ง
วันที่ 30 เราก็เรียนซัมเมอร์แล้วนะโอ้
มาแล้วนะฮะ 31
เอ้ย31เหรอ
เออ 30นั่นมันคน
อ๋อ
อุ้ยคีบี คีเอไอสัตว์
อันนี้มันให้ทำอะไรครับ
ฟ้าวกูดูผิดเฉย
เฮ้ยเปิดละ
ๆเมื่อคือรีไงลืมไปว่าเรารีคลิปอะไรวะเนี่ย อันนี้เพจสตาร์ท
อ๋อ
อันนี้เปิดเริ่มนะฮะ อ่านก่อนเดี๋ยวอ่านก่อน
อ่านเลยครับ คุณโอมอ่านเลยครับ
มี 4อาวุธกับชุดนะฮะ เซตเอา
อ๋อ
เชี่ยช่างแม่งก็ ช่างมันเถอะกูอ่านไม่ออกนะฮะ
อ่านไม่ออกครับ
ใครบอกว่าอ่านไม่ออกแต่พอแปลได้อยู่นิดนึง ไอ้ไก่ๆนั่นมันอะไรวะ เฮีย
เออว่ะไม่เป็นชื่อว่ะ
Make sure you grab <laughs> the quest อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ประมาณว่าให้เราทำ quest เริ่มจากบ้านหลังแรก
เริ่มมั่วแล้วเริ่มมั่วแล้ว
มันจะเดินผ่านทำไมวะเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่ง
อันนี้อะไรวะ
อันนั้นมากดเริ่มต้น
เพจ อันนี้อ่านว่าเพจหรือเปล่าวะ
press นั่นแหละ เอา normal เนาะ คงไม่เอา hardcore แม่งยาก
เออ
hard จะยากเกิน
อาร์ตตายแน่ อุ้ยมาแล้ว เมาส์อะไรวะ
เอ๊ะ สัตว์เอ้ย นี่ไง
อันนี้เราติดอะไรครับเนี่ย
โอ้ย Holiday Checker โอ้ สวัสดีครับ อะไรวะเนี่ย เหมือนกับอันเก่าเลย
เฮ้ย NPC
เอ้ย เอาไปคนละชุด
อ๋อ
เอาไปคนละชุด
เอาคนละชุดเหรอ
แต่กูขอสเต็ก เอ้ย สเต็กกันคนละ3
เอาสมุดนี่อะไร
เอ็งเอาดาบไปเลย เอาดาบไปเลย เอาสมุด สมุดมันมี quest ให้มันก็เหมือนกันนะว่า แป๊บหนึ่งนะ
ให้อ่านอ่ะอ่านไม่ออกอ่ะเอ้ย
หมาที่บ้านแม่งน่ารำคาญ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไปไปออกไปเลยไปไปไปกูจะถ่ายคลิป
คุณโอมก็ มาน่ารักอ่ะ
มาละฮะ
เฮ้ยกูเอาดาบมา2 อันเลยเหรอ
เอาไปเลย 2อัน
เฮ้ยข้างนอกอ่ะข้างนอกอ่ะเอ้ย เฮ้ยเนื้อหาย
เดี๋ยวค่อยอ่านกูตบกัน มันก็ใช้ดาบสิเฮ้ย
ตอนนี้แหลกอยู่แหลกอยู่หรือเปล่าไม่รู้ แหลกตอนนี้แหลก
กูได้โซ3แล้ว คุณมึง ประมาณว่ามันให้ทำอะไรสักอย่าง
เอ้ยเนื้อกูไม่มีเลยว่ะเฮ้ยหายไปไหนวะ
เอ้า
หรือมัน
มันก็อยู่ในกล่องไม่ใช่เหรอ
เอ้ยกูไม่เห็น
เอ้ยดาบนี้คล้ายๆกับใน Devil May Cry 4 เลยคล้ายๆกันนะเนี่ย Devil May Cry 4 กูเอาตัวรอดก่อน
หายตรงไหนวะ
Devil May Cry 4 จ้ะ
เฮ้ยอ๋อนี่ไงเจอละเจอละอ๋อเมื่อกี้มันกูว่าแล้วทำไมตีเบา แม่งเอาเนื้อตีเขาเฮ้ย
มึงทำอะไรวิกเตอร์ มึงทำอะไรเพื่อนโก
เอาแล้วคุณโอมลุยเดี่ยวครับผมนี่เดินหน้าอย่างเดียว
ตั้งแต่ตีมาแม่งเนื้อยังไม่ drop เนื้อเน่า <laughs> เอ้ย
เฮ้ยมี skeleton ด้วย
เปิด 20 พอเสียงเอาเป็น 64 แล้วกัน แล้วชอบอะไรส้นตีนส้นตีน
skeleton มึง skeleton มึงเจอ
เดี๋ยว กูจับแท้งให้ <laughs> นะฮะ เราเป็นเพื่อนกันมันก็เอ๋ยอย่าบังดิ
นี่
ไม่ได้ปิดตีกันด้วยลืมบอก ใช่ป่าวะ
ตีกันได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้นะ ดูก่อน ลองดูหน่อย เอ้ย
ไม่เป็นไรนี่
ตีไม่ได้นะฮะ โอเค
ถ้าตีได้นี่ตายไปนานแล้วครับ
แม่งบังกูจังอะ <laughs> ตบแม่งอย่างเดียวเลย ขยันบังจริงๆ เดี๋ยวดูดิ ดูมันทำ
โอ้
โอ้โห สปาวนี่น่าเกลียดมากเลย
อืม
I can feel อะไรสักอย่าง โอ้โอ ได้ดาบดีขึ้นมาหน่อยๆละ
นี่ผมแหลกนะเนี่ยเดี๋ยวผมปรับไอ้
กางเกง
อันนี้เดียว
FPS อ้าวเฮ้ย
กราฟิกเป็นปานกลางเนี่ย
แล้วมึงคิดว่ากูปรับอะไรนะ
กดโฮมอยู่ไหนอ๋อนี่ไงเจอละ ไอ้ซอมบี้ไอ้ซอมบี้ไอ้ซอมบี้โอ้
เฮ้ย
อันนี้ซอมบี้ตุ๋ยสินะ
เต็มกูอ่ะ
แหลกแหลก
เฮ้ย เอ้ย ถ้าได้ดอกของแบ่งกันนะ ไม่ต้องมีแชร์กันนี่แม่งแย่งของกู
เฮ้ยมีอยู่มัน drop กางเกงอ่ะ จะเอาไหม
เอาเลย เอากางเกงเลย เอารองเท้าหรือเสื้อเองอ่ะ อ่ะ กูให้เสื้อแล้วกัน เอ้ย แม่ง
โอ้กางเกงเกือบเสียแล้วนะเนี่ย
กูว่าเกือบ
เฮ้ย
รองเท้าเหล็กนะฮะ
โอ้
ดาบวิกเตอร์ เก็บไว้ เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน กูจะตายหันแล้วเนี่ย
แหลกแหลก
ที่นี่กูว่านะฮะ ไปสำรวจกันก่อนเถอะ อันนี้ก็เป็น texture pack ของ ใครไม่รู้ เดี๋ยวดูให้นะ นี่คือ resource pack ของ Full of Life นะฮะ ไปโหลดมา เห็นแม่งสวยดีก็เลยโหลดมาเล่นนะฮะ
นี่ผม ใช้ texture pack
ธรรมดา
ธรรมดาเลยแหละ
<laughs> เราสำรวจกัน ถ้าเราเล่นในนี้เราจะต้องโกง <laughs> ไม่ใช่ เราจะห้ามโกงกันนะฮะ ตอนเล่นกัน Herobrine Mansion นี่โกงกันแม่งกระจายอ่ะ
จะไม่ห้าม ห้ามโกงนะแต่จะพยายามไม่โกงครับ
เอ้ย เราโกงส่วนใหญ่แค่ TP ไม่ใช่เหรอ
แหละ
TP จริงๆ
ไอโอมอยู่ไหนวะ
อยู่ในป่าแป๊บนึงกำลังวิ่งมาหา อยู่ไหนแล้วเองอ่ะ
โอ้ยมือ
โอ้โห ตอนถ่ายนะฮะ ย้ำว่าตอนถ่ายไม่ใช่ว่าเป็นในคลิปนะ แม่งสีแดงๆเต็มเลยเนี่ย กูอยากจะถ่ายรูปอยากจะถ่ายรูปไว้ให้คุณมึงจริงๆเลย
เออ
กระตุกนิดนึง
อ๋อ โอ้ตอนนี้คอมเน่าฮะ
FPS ตก
ถ้ากระตุกก็ ถ้าแหลกหรือว่าอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
เดี๋ยวเซิร์ฟเป็นไรวะ เซิร์ฟ warning นิดนึง
โคตรโคตรเน่าอ่ะตอนเนี้ย
ตอนนี้เซิร์ฟ lag เซิร์ฟ lag แป๊บนึง
เซิร์ฟผมเน่าเอ้ย
เซิร์ฟกูเซิร์ฟกู
โอ้ยมาละ ใครเนี่ยอ๋อ
โอ้ Herobrine
เฮ้ยอะไรแดงแดงวะ
กูจะรู้ไหมครับ
เฮ้ย
lag
เอาแล้วออกไปไหนไม่ได้เหรอเนี่ย
มันจะอยู่ในนี้สักพักนะ รู้สึก วิ่งไปไหนไม่ได้ เดี๋ยว แม่ง lag <laughs> จู่ๆแม่งเซิร์ฟค้าง
อ๋อนี่ ปรับ โอ้เดี๋ยวกลับมากันอีกคลิปหน้านะฮะ
เดี๋ยวค่อย